สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมดรศิรวัฒน์คองบุญ จากวิทยาลัยสงฆ์จันทบุรี มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้ผมและทีมงานธรรมสัญจร แสวงบุญแสวงธรรมมาสัญจรยังวัดหนองจระเข้ซึ่งมีพระมหาคณาธีระวังโสประเรียนธรรมสามประโยคนะครับ ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านนา และผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหนองจระเข้ ท่านผู้ชมครับวัดหนองจระเข้แห่งนี้เป็นรมณียสถาน อุดมไปด้วยป่าไม้เป็นวัดที่มีคาร์บอนต่ำตรงกับหลักพุทธศาสนานะครับให้ผูกพันกับป่าไม้ ซึ่งจะทำให้ชีวิตของเรามีความสงบเหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมโดยวันนี้ทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมได้รับเกียรติจากคุณชูเกียรตินะครับสุพรรณวงศ์นะครับจะได้นำชมวัดขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมได้พร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขณะนี้ ผมยืนอยู่บริเวณวัดหนองจระเข้ ซึ่งตั้งซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านนา อำเภอแกลง จังหวัดระยอง นะครับซึ่งวัดหนองจระเข้ นะครับตามหลักฐานแล้ว สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ซึ่งมาจนถึงขณะนี้ก็เป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปี นะครับอาคารที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็น อาคารไม้ นะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อก่อนนะฮะอาคารจะอยู่ชั้นล่าง ซึ่งสมัยนั้นนะ น้ำจะท่วม บริเวณแถบนี้นะ แล้วเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุนทรวรวัฒน์ นะท่านก็มีดำริว่าจะดีดวัดขึ้น อีกประมาณสามเมตร นะครับซึ่งท่านจะเห็นอยู่ในขณะนี้นะชั้นล่างจะเป็นเสาคอนกรีต นะฮะและชั้นบนจะเป็นไม้ซึ่งทรงไว้สภาพเดิมทั้งหมด นะครับ ซึ่งเป็นวัดที่หายากนะ ซึ่ง อาคารทั้งหลัง เกือบทั้งหลังจะเป็นไม้ทั้งหมด นะครับ พระพุทธรูปองค์นี้คือหลวงพ่อพุทธเจริญ ซึ่งเป็นพระพุทธรูป เก่า สมัยกรุงสุโขทัย มาจนถึงสมัย กรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ แล้วนะ ปีหนึ่งนะคุณพ่อเสมอ เจริญวงศ์นะครับท่านเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเมื่อปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับก็ได้นำพระพุทธรูปหลวงพ่อพุทธเจริญ มา ถวาย นะครับในการกฐินในปีนั้น นะครับซึ่งประดิษฐานอยู่ณวัดหนองจระเข้แห่งนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมานะครับซึ่งพระพุทธเมตตาเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เเคยได้ถูกโจรกรรมนะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะฮะ แล้วทางหน่วยงานของราชการนะครับก็ได้ลงสื่อหนังสือพิมพ์รู้สึกว่าช่วงนั้นจะเป็นหนังสือพิมพ์ ไทยรัฐนะครับได้ลงนะฮะซึ่ง ขุดพบนะ คือพบที่ เขตคลองสานกรุงเทพเมื่อน้ำลดนะจึงเห็น พระเศียรของขององค์พระพุทธรูปนะจึง ให้ผู้ที่เป็นเจ้าของแสดงหลักฐานนะซึ่งคณะกรรมการของวัดก็ได้เห็นในหนังสือพิมพ์นั้นนะก็ได้ นำหลักฐานพร้อมด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อและก็คณะวิยาคณะกรรมการของทางวัดไปแสดงความเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ได้รับคืนมานะครับความเชื่อนะครับ ความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะชาวบ้านชาววัดหนองจระเข้และก็ บ้านใกล้เคียงนะครับก็เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์นะเชื่อในความเจริญรุ่งเรืองนะไม่ว่าจะประกอบกิจการงานใดๆนะชาวบ้านก็มักจะมากราบไหว้เพื่อขอพร หลวงพ่อพุทธเจริญนะซึ่ง ชื่อของท่านนะก็เป็นสิริมงคลอยู่แล้ว อันนี้คือองค์พระพุทธเมตตา ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับและนำมาประดิษฐาน นะแล้วเสร็จ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งปีโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นประดิษฐานที่ลานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับลานปฏิบัติธรรมสวนป่า ของวัดหนองจระเข้แห่งนี้นะครับจะจัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกปีนะครับ ในช่วงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเป็นเวลา ห้า วันด้วยกันนะครับ จะมีอุบาสกอุบาสิกา นะและพระ ภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเข้าร่วมปฏิบัติธรรมนะฮะรวม ทั้งหมดก็ประมาณ สามร้อย นะครับวารูปนะที่ปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกปี นะครับ ซึ่งสถานปฏิบัติธรรมนี้นะก็ บรรดาอุบาสกอุบาสิกาที่มาปฏิบัติธรรมก็จะปักกลด นะจะปักกลดนะอยู่แบบ อยู่ป่านะอยู่ป่าบำเพ็ญเพียรนะจะมีพระวิทยากรนะจาก สถานที่ต่างๆนะมาแนะนำ แนวทางการปฏิบัติธรรม นะเป็นประจำทุกปี นะครับ อันนี้ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะครับซึ่งได้อัญเชิญมาจาก พุทธคยาประเทศอินเดีย นะจากต้นเดิมที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสรู้ นะครับโดย คุณโยมภาพิมลแปลงโฉม ซึ่งเป็นชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่านได้มีโอกาสไป ปฏิบัติธรรมนะที่พุทธคยาประเทศอินเดีย นะครับ แล้วท่านก็นำนะเมล็ดพันธุ์ นะจากพุทธคยาแห่งนั้นนะ เอามาเพาะชำ นะครับแล้วก็นำมา ประดิษฐาน ที่สวนป่าของวัดหนองจระเข้แห่งนี้นะครับเมื่อ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ นะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด นะครับโดย ท่าน พระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิเวที นะครับเจ้าคณะจังหวัดระยองนะครับท่านก็เป็นประธาน ในการประดิษฐานพระศรีมหาโพธิ์ที่ใจกลางสวนป่าของวัดหนองจระเข้แห่งนี้ซึ่งสวนป่าแห่งนี้นะของของวัดหนองจระเข้ มีทั้งหมด ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดไร่นะครับ ในพื้นที่สวนป่านะครับจะมี พันไม้อยู่หลายชนิดนะที่มีมูลค่ามีต้นตะเคียน มีประดู มีพยุงมีตะเกลา นะเป็นเป็นพันไม้ที่ ค่อนข้างที่ จะหายากนะครับซึ่งป่า ในแห่งนี้มีลักษณะพิเศษนะไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติ นะเกิดเพราะ คำปรารภนะการปรารภ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุนทรวรวัฒน์นะเจ้าคณะตำบลบ้านนาเจ้าอาวาสวัดหนองจระเข้นะซึ่งท่านก็มีดำริว่า นะอยากจะทำสวนป่าซึ่งต่อไปนะ สวนป่าก็จะมีน้อย และอีกอย่างหนึ่งสวนป่ากับพระพุทธศาสนา นะ ก็เกี่ยวกันพันกันมานะ สืบต่อกันมา เนื่องกันมาแม้แต่สถานที่ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานและแสดงธรรมก็อยู่ในป่าทั้งสิ้นนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ นะจึงเกิดเป็นสวนป่า นะครับ แล้วที่เป็นเข้าสู่กระบวนการคาร์บอนเครดิตนะครับเมื่อปี เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับซึ่งคาร์บอนเครดิตนั้น ก็คือ นะครับสินค้าที่ภาคอุตสาหกรรม นะครับ สร้างขึ้นโดยโครงการปลูกป่า นะครับหรือรักษาสิ่งแวดล้อมนะทำให้เกิด คาร์บอนเครดิตขึ้นมานะครับ นะครับ ทำให้เกิดคาร์บอนเครดิต นะครับ ฉะนั้นอุตสาหกรรม ที่ ปล่อยก๊าซเรือนกระจก นะฮะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศทำให้ ภูมิอากาศทำให้โลกร้อน นะอุตสาหกรรมนั้นนะต้อง นะชดเชยคาร์บอนเครดิต นะให้แก่ชุมชนนะซึ่งชุมชนนั้นนะจะต้องมีป่า นะฮะคาร์บอนเครดิต นะอบก.องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก นะครับก็เข้ามาสำรวจนะ เป็นเนื้อที่ จำนวนไร่นะมีต้นไม้ จำนวนกี่ต้นความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางความสูงนะครับแล้วจัดเป็นหน่วยตันของ คาร์บอนเครดิตนะซึ่งอุตสาหกรรมใดนะที่ ปล่อย ก๊าซเรือนกระจกขึ้นสู่บรรยากาศ นะครับเกินพิกัดนะก็สามารถที่จะมาซื้อนะคาร์บอนเครดิตนะตามชุมชนแต่ละชุมชนได้นะที่สร้างสวนป่า ขึ้นมานะครับ
ครับในช่วงของการแสวงธรรมวันนี้นะครับทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมได้รับเกียรติจากท่านพระอาจารย์พระมหาคณาธีระวังโสนะครับซึ่งเป็นพระมหาปริญญานะครับปริญญาธรรมสามประโยคท่านดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลบ้านนาและผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหนองจระเข้นะครับจะได้กราบนมัสการถามพระอาจารย์ว่าหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็จริงนะครับบทบาทของพระสงฆ์ที่จะเข้าถึงชุมชนบ้านวัดโรงเรียนราชการนะครับพระอาจารย์มีหลักธรรมใดที่เหมาะแก่สถานการณ์โลกปัจจุบันนี้นะครับ เพื่อที่พุทธศาสนิกชนจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติครับนมัสการครับ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยม วันนี้ก็เป็น วันธรรมสัญจรนะ เป็นธรรมะเพื่อ ประกาศ คำสั่งสอน ใน ศาสนาพุทธนะ ศาสนาพุทธเรามีองค์ประกอบห้าประการ เพื่อจะ เป็นตัว ที่จะให้เราได้เรียนรู้กัน ก็จะมี ศาสดา ก็คือ บุคคลที่ ประกาศศาสนา ของศาสนาพุทธก็เป็น พระพุทธเจ้า สองก็ ศาสนทายาท ภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาสามเณรพุทธศาสนิกชน ผู้นับถือศาสนาพุทธนะ แล้วก็ ศาสน สถาน เจดีย์ศาลาการเปลี่ยนหรือไม่กุฏิพระ สร้างด้วยกุฏิ ตึก เป็นอิฐหินปูนทรายนี่ก็เป็น ศาสนสถาน อย่าง วัดหนองจระเข้ ใน ที่ได้ทีมงานมาในวันนี้ก็วัดหนองจระเข้ก็เป็นศาสนสถานที่ประกอบไปด้วยป่ามีหลายอย่างนะมีหลายอย่าง บางครั้งก็พัฒนา เป็น วัสดุอุปกรณ์ใหม่ๆเต็มไปด้วย สิ่งก่อสร้าง ในทางวัดของหนองจระเข้ก็จะเต็มไปด้วยป่าไม้ องค์ประกอบของศาสนา ศาสนพิธี เป็นศาสนาอีกอีกอย่างหนึ่ง ที่เราจะต้องเรียนรู้กันทำบุญตักบาตร สวดมนต์ไหว้พระ เจริญจิตภาวนา แล้วก็ ทุกอย่างจะครบหมดเลยแต่จะเป็นตัวที่ตัดสินนี่ก็คือศาสนธรรม ศาสนธรรมเนี่ยจะทำให้เรา เป็นเครื่องกลั่นกรอง ว่าเรา ไม่หลงไหลใน ศาสนาเหล่านั้นนะอย่างเช่น ศาสนธรรมก็คือ ธรรมของพระพุทธองค์ที่ได้ประกาศในวันนั้นอย่างเช่นอริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาทนี่นะนี่ก็เป็น เป็นแนวทางที่ เราพุทธศาสนิกชนเนี่ยต้องรู้ รู้รู้หลักนี้เลย เราจะได้ประกอบ หรือ ประพฤติ โดยไม่ออกนอกลู่นอกทาง ดังนั้นเราเข้าใจแล้วนะมีศาสนาศาสดา ศาสนาทายาทศาสนาพิธี ศาสนาสถานแล้วก็ศาสนาธรรม เมื่อเราประกอบไปอย่างนี้แล้วก็เราก็เริ่ม ในการจะเป็นเครื่องพิสูจน์ รู้อย่างเดียวไม่ได้ต้องลงมือปฏิบัติ อย่างเช่นก็ทางศาสนาพุทธเราก็จะมีสามระยะด้วยกัน ก็จะมี ระยะที่เขาเรียกว่า รู้ในเรื่องของปริยัติปริยัติคือตำราตำนาน คำบอกเล่าจากครูบาอาจารย์หรือทดสอบด้วย ตัวเอง มีประสบการณ์ด้วยตัวเองอย่างนี้เขาเรียก รู้มาแล้วก็ เริ่ม รู้มาแล้วก็ รู้จักตำราคำสอน แล้วก็มาอันนี้เขาเรียกว่าปริยัติแล้วก็เข้าสู่ปฏิบัติ เป็นเครื่องพิสูจน์อีกข้อหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยประจักษ์ด้วยตัวเองว่าเราเนี่ย จะหลงทางหรือเปล่า อยู่ในระดับไหนเป็นเครื่องกลั่นกรอง ก็ก็ ถือว่าเป็นเป็น บทพิสูจน์ในระยะที่สองระยะที่สามของศาสนาพุทธก็คือปฏิเวท เป็นผลผลที่จากที่เราเรียนรู้มาแล้ว เรียนรู้จากตำราตำนานคำบอกเล่าครูบาอาจารย์แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติด้วยลองผิดลองถูก จากความรู้นั้น แล้วก็จะมาสู่ของระบบปฏิเวท ผล ผลจาก การเรียนรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติ อันนี้ก็จะเป็นแนวทาง ของศาสนาพุทธเลย ดังนั้นอาตมาภาพจะ วันนี้ จะให้ธรรมะข้อคิดแก่ พุทธศาสนิกชน ที่นับถือศาสนาพุทธเอาเป็นคติเตือนใจหรือ เป็นแง่คิด ในการที่จะ รู้ ลงมือปฏิบัติและเข้าใจในสิ่งนั้น ก็ต้องต้องใช้ความเพียร ความเพียร ให้เกิดคุณงามความดีนั้น นางบาลีที่พระพุทธองค์ได้ยกไว้ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ด้วยความเพียรศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาที่ มีความสุข โดยการที่เข้าไปรู้จักความทุกข์ อันนี้ก็เรียกเป็นความสุข ที่ไม่กลับไปทุกข์อีกแล้ว เมื่อเราใช้ความเพียร ในการ เรียนรู้ ในหลักธรรมคำสั่งสอน ที่บรรพบุรุษของเรา ได้สืบทอดมาก็ดีจนมาถึงปัจจุบันนี้ ก็ มีความมีความเพียรใน การ ระลึกตามกายและใจ เราก็จะเห็นความเป็นไปของธรรมชาติธรรมดาความเพียรความเพียรนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความอดทน ทุกสภาวะและสามารถเอาไปประยุกต์ประกอบใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ดังนั้นเราอาศัยธรรมะ แล้ว มาประกอบ อาชีพการงานในการใช้ชีวิตประจำวัน ศาสนาพุทธเราของเราเนี่ยนะไม่ใช่ว่าจะอยู่ในวัด อยู่ในโบสถ์อย่างเดียวแต่เราก็สามารถเนี่ย เอาพุทธะตัวที่อยู่ใน ที่เราใช้ความเพียรจนมีสติมีปัญญารอบรู้เอาไปใช้กับทางโลกและอยู่คู่ขนานไปกับโลกได้อย่างมีความสุข ก็ขออวยพรอวยชัยให้คุณญาติโยมนะ ที่ได้รับ ฟัง แง่คิดเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆขอให้มีความสุขความเจริญ คิดนึกสิ่งใดก็ขอให้ถึงความปรารถนา ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับท่านก็ได้รับชมคติธรรมหลักพุทธธรรมที่เราท่านทั้งหลายจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเพราะว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสวากขาตธรรมผู้ปฏิบัติย่อมเห็นได้ด้วยตนเองทนต่อการพิสูจน์นะครับก็น้อมนำที่ท่านพระอาจารย์พระมหาคณาธีรวังโสได้ให้หลักคติธรรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมจะพลาดนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่มาที่จังหวัดระยองนะครับ ที่วัดหนองจระเข้มาชมพุทธสถานนะครับมาประพฤติมาปฏิบัติธรรมนะครับเป็นสถานที่เหมาะสมอย่างยิ่งส่วนข้างหน้านั้นนะครับทางรายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมจะไปสัญจรยังวัดใด นะสถานที่ท่องเที่ยววิถีพุทธแห่งใดนะครับท่านผู้ชมโปรดติดตามผมและทีมงานอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ